สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ พี่น้อง เยาจะพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็คือลาบหมูค่ะ พี่น้องนะคะ ลาบหมูแซ่บๆ หอมๆ ค่ะ พี่น้อง ข้าวคั่ว คั่วแล้วใหม่ๆ นะคะ นี่ค่ะ ใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ คิดอยากค่ะ พี่น้องนะคะ คุยกับข้าวเหนียวเบิ่งค่ะ คือสิแซ่บนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเฮารวนหมูกันก่อนค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเป็นลาบสับนะคะ พี่น้อง เพราะว่าป้าลาวสิกินนำได้นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป อันนี้คือความชอบส่วนตัวเด้พี่น้องนะคะ พี่น้องสิว่าอย่าเสพติดผงปรุงรสก็ได้ค่ะนะคะ จะใส่ทุกคลิปทุกเมนูที่เฮ็ดเลยค่ะนะคะ รวนหมูให้สุก ของเยานี่เอาสุก 100% เลยค่ะ เพราะว่าเฮากินเป็นหมูนะคะ เติมน้ำหน่อยนึงค่ะ จะบ่เฮ็ดแบบว่า 50-60% ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเป็นเนื้อก็จะอีกแบบนึงค่ะนะคะ มื้อนี้เนื้อหมูล้วนๆ ค่ะ ไม่มีหนังหมูนะคะ นี่ค่ะ ความแบบที่บ่คือไผก็คือว่าต้องใส่ผงปรุงรสนำค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยสิแซ่บ ค่อยสินัว ว่าซั่นใส่แต่ชูรสมันก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าในตัวเนื้อหมูมันบ่นัวคือผงปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ รวนไฟอ่อนๆ รวนไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำสิหลายๆ แหน่ พอได้จ้ำจุจักหน่อยนึงค่ะ พี่น้องนะคะ สิเฮ็ดแข็งๆ มันบ่มีน้ำเลยก็บ่เป็นตากินค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆ รวนไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ ค่ะนะคะ ถ้ารวนไฟแฮงๆ ค่ะ หมูเฮาสิกระด้าง บ่แซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาปิดไฟค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวให้มันฮ้อนในเตาไปเรื่อยๆ ค่ะ พอหมูเฮาหายฮ้อนค่ะ ทีนี้เยาก็จะเริ่มปรุงเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วหอมๆ คั่วใหม่ๆ แต่ว่าเยาปั่นเอาเด้พี่น้อง เพราะว่าเยาตำบ่ไหวนะคะ ใส่หลายๆ แหน่ เยามักข้าวคั่วหลายๆ จากนั้นค่ะ ใส่ชูรสอีกนะคะ ผู้ใดบ่มักก็อย่าใส่ ใส่แต่ผงปรุงรสก็พอค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาดีใส่ลงไปนะคะ ส่ำนี้พอค่ะพี่น้องนะคะ และที่สำคัญค่ะ นี่ค่ะ ผักใส่ลาบของเยาค่ะ มื้อนี้เยาหั่นบักพริกขี้หนูซอยลงไปนำค่ะนะคะ บีบบักนาวลงไป มื้อนี้ใส่สองซีกพอค่ะ บ่ใส่หลายมันสิส้มเกินไปนะคะ ถ้าบ่เปรี้ยวเลยก็บ่แซ่บนะคะ แต่ว่าถ้าจะใส่เบิดหน่วยหนึ่งก็เปรี้ยวเกินไปนะคะ ป้าลาวกินนำบ่ได้ หอมหวนๆ พี่น้อง ถ้ากล้องได้กลิ่นนำนี่ พี่น้องพายกระติกข้าวใหญ่มาเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเยาชิมรสก่อน เฮ็ดไปนำก็น้ำลายไหลไปนำ เปรี้ยวโอเค เค็มโอเคค่ะ แต่ขาดความนัวนิดนึง ขออนุญาตใส่อีกนิดนึง เพราะว่าเพื่อนๆเขาเจ้ามักนัวๆเลยพี่น้อง ยิ่งจะเฮ็ดกับข้าวเองนี่ มันบ่ค่อยเปลืองผงชูรส เพราะว่าเยาใส่แต่ผงปรุงรสนะคะ ใส่บักพริกจักหน่อยหนึ่งค่ะ บ่เผ็ดนะคะ จากนั้นค่ะ ผักใส่ลาบใส่ลงไปเลยค่ะ ป๊าดพี่น้อง มาเลยค่ะ ความเด็ดความแซ่บอยู่ที่ตรงใส่ผักลงไปนี่แหละค่ะ นะคะ ใบผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เขาเอิ้นอิหยัง ใบสะระแหน่นะคะ พี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ลาบหมูหอมๆยั่วๆสไตล์เยาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาไปจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ความเผ็ดพี่น้องสามารถเพิ่มได้อีกเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่กินเผ็ดก็เลยออกมาประมาณนี้นะคะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ลาบหมูหอมๆยั่วๆค่ะพี่น้องนะคะ โรยด้วยใบผักสะระแหน่นะคะพี่น้อง หรือว่าผักกะแยะบ้านเฮานะคะพี่น้อง มื้อนี้จะใส่พริกขี้หนูซอยลงไปนำนะคะ ผักกินแกล้มก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีผักใบผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ แล้วก็พริกโดดค่ะพี่น้องนะคะ เก็บสดๆจากสวนเลยค่ะนะคะ รสชาติลาบเฮาใส่ข้าวคั่วหอมๆแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เยาเฮ็ดให้เบิ่งแบบสไตล์ของเยาเด้อค่ะพี่น้อง เยาเชื่อว่าพี่น้องก็เฮ็ดเป็นทุกคนนะคะ บางคนก็สิว่าโอ๊ย ส่ำลาบหมูก็มาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ก็เฮ็ดให้แบบให้เบิ่งว่า นี่เยาเฮ็ดจั่งซี้เด้อ ขาดบ่ได้ก็คือผงปรุงรสเด้อ ใส่ลงไปเด้อ ประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องนะคะ บ่มีพี่น้องก็บ่มีเยาในมื้อนี้นะคะ เป็นลาบสไตล์ง่ายๆบ้านๆ บ่มีพิธีรีตองอิหยังค่ะ เฮ็ดเองกินเองนะคะ แซ่บเองค่ะพี่น้องนะคะ อันใดแซ่บก็บอกว่าแซ่บนะคะ อันใดบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บตรงๆนะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มากินข้าวกินน้ำกันค่ะ ลาบหมูหอมๆยั่วๆจ้า